ดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมบริการนะนิก TV นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นไลน์เรนเจอร์นะครับเพิ่งมาตียิวเมื่อกี้นี้ครับ ก็ ตีไปสักแป๊บนึงก็จะชนะแล้วนะครับ นี่ครับตกอีกแล้วนะครับ เป็นลีก3โอ้มัน ชอบมีคนมาตีนะ ก็สมัยนี้มันค้นหาเราเจอได้ไงมัน ก็ไปผมจะไปตีด่านก่อนนะ ซึ่งตอนนี้ถ้าแหลกก็อย่าว่ากันเลย อาจจะมี ผมจะตีด่านให้ดูก็ได้ ตีได้หมดเลยด่านเนี่ย ตีด่านแรกกันแล้วกัน ซับซ้อมซับซ้อม แต่นี่คนนี้แหละครับโหดที่สุดในทีมผมละ แบบถ้าเขาได้ตีป้อมนะ อย่าเถียงเขาเลยต้มแตก แตกนะครับ แต่เราต้องมาดูก่อนว่า เขาตอนนี้เขาเป็นสายอัดป้อมหรือเปล่า อ๋ออันนี้ผมไปทำที่หลังไมค์กันแล้วกัน นี่นะครับคนนี้นะครับ นี่ผมจะบอกให้สายอัดป้อมคนไหนนี่ครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับนี่ครับตัวนี้ครับเพราะตัวนี้มีปืนอีวานะครับเห็นพลังโจมตีน้อยแบบนี้เป็นสายอัดป้อมนะครับ เพราะว่าปืนอีวามันรุนแรงมากนะครับ ถ้าผมมีปืนอีวาผมก็สู้ด่านคนเดียวได้หมดเลย ง่ายจะตาย ถ้าไม่เชื่อว่าคนนี้เป็นสายป้อม จะมาลองดูกัน นี่นะครับ นี่นะครับ ก็กดไปเขาชื่ออะไรไม่รู้จัก รอไปนะครับ มาถึงก็ น้ำแข็งเล่นมันเลยครับ มันผมก็ลิซ่าเอากันเลย เร็ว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 อัดป้อมสิตู อัดป้อมสิเบียดอัดป้อม <laughs> ตัวจริงเสียงจริงนะครับอัดป้อม เรียบร้อยครับ บอกแล้ว อัดป้อมก็ไม่เชื่อ เออ นี่ หน้ากากกันแก๊ส P7 เพิ่มพลังชีวิตเรนเจอร์ ก็ผมชอบเล่น stage พิเศษมากกว่า ผมจะด่านสุดท้ายอยู่แล้วนะ ซึ่งมันยากมาก มาเล่นด่านนี้ ผมรู้ใครชนะด่านนี้ได้ ด่านสุดท้าย แต่ยังไม่อยากเล่น ขอเล่นด่านนี้ก่อน นี่ครับ <coughs> คนนี้แหละ โหดอยู่ ลิซ่าผมก็ถือว่าโหดอยู่นะตอนนี้ แต่เลือดน้อยกว่าแซมนั้นจริงนะ รอกันนะครับ โอ้โหแหลก แหลกไม่ช่วยชีวิตผมเลย ตอนแรกคนนี้มันชนะนะครับ แต่ว่าไม่เอาลิซ่ามาผมก็แพ้ เออจะไม่เอาลิซ่ามา โอ้ นี่ด่าน 6นะครับ ด่าน 6นะครับ นี่ด่าน 6นะ ไม่ใช่ด่าน นี่คือด่านสุดท้ายนะครับ นี่ ผมจะพาไปดูนะว่าใครจะชนะ จะเป็นใคร ก็มารอดูกันครับ ยังไม่มาใช่ไหมเนี่ย ใช่ครับ ยังไม่มา เอ้ามาแล้ว นี่ครับ คนนี้ครับ คนนี้ครับ อยู่เท่าไหร่ ดูครับ อยู่ 25นะครับ คนนั้นโหดมาก คนนั้นกับสเลดไวท์ไทเกอร์นะครับ ครับ นี่ครับ ทีมนี้แหละ นี่ เอ้า เฮ้ย ตอนแรกตีเข้านะครับ มาตอนนี้แม่งตีไม่เข้าแล้ว เป็นไรครับ เฮ้ย ตอนนั้นมันตีเข้านะครับ โอ้โห น่าจะกากแล้วล่ะ พอเถอะพอเถอะ ตอนแรกชนะได้อ่ะ พูดจริง ช่างมันเล่นแล้วด่าน 4นี่ก็แล้วกัน โอ้กระจอกมากด่าน 4คนเดียวไม่ไหวหรอก เออ ผมอยากได้อันพองเซมากกว่า นี่แหละทีมนี่แหละหัวจิ๊บ นี่ <coughs> เป็นไงล่ะ ไม่ค่อยแรงนะ เวลาเล่นคูณสอง ลิซ่าผมก็มี แต่เรื่องมันน้อย แสนเดียวเองไม่ค่อยเยอะ โดนลมยิง โดนลมยิงอ่ะ ยังไงล่ะ ลิซ่าหลายล้านตัว 180,000 เราน่าจะเอานาวิกไปเล่นด่านสุดท้ายนะครับ มาดูนะครับว่าคุณวิกเขาจะสามารถตีด่านนี้ได้หรือเปล่า ก็จบคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะจบคลิปแล้ว เพราะว่ามันก็ ถ้าไม่ชนะก็เรียบร้อยครับ เสียขนนกฟรีไปหนึ่งอีขนนก ถ้าฟุกชนะแล้วได้เรือดำน้ำครับ โอ้โห สุดยอด ก็มาอัดคลิปนะ ไม่มีอะไรอัดก็อัดเรนเจอร์นี่แหละ ไม่มั้ง ไม่เข้ามั้ง จริงด้วย ไม่เข้า เนี่ยไม่เข้าจริงด้วย เนี่ยไม่เข้าจริงด้วย เนี่ยไม่เข้า มันไม่เข้า ขอจบคลิปไปเลยวันนี้ ผมแพ้ไปหลายรอบแล้ว